สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาโชว์ทีม Ayato กันนะ มีคนถามมาว่ามี Ayato แล้วจะเปิดไรเดนดีหรือไม่นะครับ เปิดแล้ว เล่นยังไงนะครับ จัดทีมยังไงนะ พี่บอกเลยว่า Ayato นะครับ ถ้าเทียบกับไซโดเนี่ย Ayato เป็นตัวที่มันเล่นง่าย มันไปได้หลายทีมได้หลายตี้นะครับ จัดยังไงก็ได้นะโดยเฉพาะ Spiral Abyss อย่างรอบนี้ที่มันต้องการน้ำเนี่ย Ayato ก็คือใช้ได้ค่อนข้างดีดีแบบอยู่ในระดับที่ดีมากๆเลยนะครับ เออเราเล่นมาหลาย ไอ ดี ละนะ โดยที่ เงื่อนไขนะครับ ตอนแรกเนี่ยเรารอบแรกเราสามารถเล่น mono น้ำได้นะ แต่รอบหลังๆเนี่ยพอมันไม่มี buff Shockwave ช่วยเนี่ย เราแนะนำว่าเราควรจะมีสายฟ้าติดไปตัวหนึ่งทุกคนเพื่อให้มัน chain กัน มันก็จะได้เพิ่ม damage ได้ด้วยนะครับ เออเพราะว่ามอนครึ่งบนเนี่ย เห็นไหมมันต้องการน้ำนะครับ แล้วมันก็จะมีมอนหมู่เป็นหลักนะครับ ซึ่งถ้าเรามีสายฟ้าติดไปด้วยหนึ่งตัวเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยสองตัวเงี้ยเราก็พอที่จะฆ่ามันได้พร้อมๆกันได้นะครับ โดยที่เอ่อถ้าจะง่ายกว่านี้ก็คือมีตัวรวบไปด้วยนิดนึงนะครับ มีตัวรวบไปด้วยนิดนึง เดี๋ยวคลิปลง Spiral Abyss แบบเต็มเดี๋ยวเราจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ให้ดู Ayato นะ Ayato เป็น Ayato ซี ศูนย์ นะครับ Artifact ที่เราใส่คือเป็น สีน้ำนะครับ อันนี้เป็นเซตสีน้ำนะ Ayato สามารถใส่ flag เป็นเซตสีน้ำก็ได้นะครับ เป็น Gladiator สี่ชิ้นก็ได้นะครับ หรือ ใครจะใส่เป็นชิเมนาวะนะครับ เออ ชิเมนาวะสี่ชิ้นก็ได้นะครับ เอ็กโคสี่ชิ้นก็ได้นะครับ นี่ เอ็กโคก็อันนี้นะครับ เออ หรือจะใส่ผสมผสมยังไงก็ได้ครับ เออ เป็นตัวที่ปั้นง่ายพี่ว่านะ มันเป็นตัวที่ปั้นง่าย ตัวนี้นะครับมีอาวุธ บี พี ใส่ให้นะ เออ อาวุธ บี พี ก็จะได้รับ crit rate นะครับ ก็จะมี crit rate ให้ แต่ถ้าใครนะครับเป็นสายฟรีนะครับ เราสามารถใส่ ดาบอย่างดาบพลังโจมตีเยอะๆอย่างนี้ได้นะครับ หรือถ้าเป็นสามดาวก็จะใส่เป็น Harbinger ได้นะครับ เนี่ย Harbinger of the Dawn นะครับทุกคนครับ ใช้ได้ดีนะครับ ใช้ได้ดีเลย หรือจะใส่เป็น The Fruit ก็ได้นะครับ เออ ใส่เป็น Fizzling Design ก็ได้แล้วแต่ใครมีอะไรก็ใส่อันนั้นแหละนะครับ ง่ายๆเลย เออ ตัวนี้มันเล่นง่ายครับ พรสวรรค์นะครับ เราจะลงมงตัวนี้ก่อนนะทุกคนนะ คามิสโตะอาร์ตนะครับ เคียวกะนะทุกคนนะ เออ ดาบเคียวกะ เคียวกะเหมือนแบบปล่อยพลังน้ำแข็งเนาะ แต่ว่าเขาตีเป็นน้ำนะ เออ เพราะว่าเวลา Ayato กด skill E แล้วตีนะครับ มันก็จะมีแบบจังหวะอย่างนี้ทุกคน เออ มีจังหวะอย่างนี้ มันจะชิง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 เนี่ย มันจะใช้เป็น skill ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น skill ที่อยู่ในตัวของ skill E นะครับ ส่วน ulti กับตัวของโจมตีปกติเรา up เป็นหกไว้ก็ได้นะครับ เออ ตัวนี้ก็เอาไว้ใช้วางวงช่วยได้อยู่แล้ว เพราะวงมันกว้างมากนะครับ เราวางวงแปะน้ำเนี่ยใช้ตัวนี้ช่วยได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเอาไว้เวลาเราจะรอ เก็บพลังงานอ่ะเออจังหวะเก็บพลังงานจังหวะอะไรเงี้ยแล้วเราไม่กด skill มันจังหวะมันติด cooldown เราจะเอายืนเคาะนะครับเราก็อัพเลเวลหกไว้ไม่เสียหายครับมันใช้ของน้อยเนาะ เราไม่อ่านรายละเอียดตัวนี้นะครับเออเพราะว่าเราเคยทำคลิปไปแล้วเดี๋ยว มาดูการจัดทีมดีกว่าว่าได้มาปั้นมาแล้วเนี่ยเอามาเล่นยังไงนะครับ Ayato นะครับเวลากด skill E แล้วก็กดอ่าตีแบบนี้นะครับมันจะชิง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 เนี่ยไอตัวนี้เนี่ย มันเป็น อัลกอริทึมที่เป็น normal attack ซึ่งมันสามารถ trigger ซิงชิว trigger เย่หลานได้นะครับเออเป็นตัวที่สามารถใช้ trigger ซิงชิว trigger เย่หลานได้เพราะฉะนั้นเวลาเราจัดทีมเนี่ยเราสามารถเอาไปกับเย่หลานเอาไปกับซิงชิวแบบนี้ได้เออก็จะเป็นเขาเรียกว่าทีม mono น้ำนะครับเออแล้วก็เอาชีฉีไปฮิวอะไรเงี้ยหรือว่าจะเอาแบบจีนไปฮิวนะครับ หรือว่าจะเอาแบบน้ำล้วนบาบาร่าไปเลยแบบนี้ก็ได้นะครับเออแบบนี้ก็ได้นะแต่ถ้าใน Spiral Abyss รอบเนี้ยเราบอกเลยว่าครึ่งบนเนี่ยตัวซิงชิวมันจะได้เปรียบครับมันโกงกว่าเพราะว่ามันทำลายเกตได้ง่ายกว่าเวลาเราเลือกเอาเย่หลานมานะนี่คือเย่หลาน ซี หนึ่ง นะครับแต่ว่าเราเลือกเอาซิงชิวมามันไวกว่านะพี่ลองดูแล้วนะครับเพราะว่ามันทำลายโล่ได้ไวกว่าครับเราเอาซิงชิวมาได้นะแล้วก็ซิงชิวมันก็จะแบบไม่ทำให้ Ayato กระเด็นด้วยเพราะว่าซิงชิวมันมี hyper armor อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว Ayato มันมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเวลามันกด skill E ปุ๊บทีเนี้ยมันขาแข็งแบบแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเออ อันเนี้ยค่อนข้างดีนะครับเอามาด้วยกันค่อนข้างดีแล้วเราก็ยัดสายฟ้าลงไปตัวหนึ่งได้นะครับใครจะเอ่อเล่นไรเดนก็ได้นะครับหรือจะเล่นแบบยาเอมิโกะก็ได้หรือจะเล่นฟิตก็ได้นะครับ อ่าฟิตอยู่นี่นะครับอ่าแบบนี้ก็ได้นะครับเออมันจะทำให้ครึ่งบนอ่ะทำเวลาได้เร็วขึ้นครับแล้วเราก็มีตัวรวบตัวหนึ่งแนะนำว่าควรจะมีตัวรวบนะครับเพราะว่ามอนมันจะกระจายกระจายถ้ารวบรวบได้เราก็ฟันทีละสองตัวได้มันจะง่ายนะครับมันจะง่าย เพราะฉะนั้นนะครับทีมที่เราแนะนำนะอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากทีมแรกก่อนนะครับก็คือทีม Hyper Bloom นะครับ เอ่อ Hyper Bloom จะเป็นทีมที่เล่นง่ายแบบง่ายตลอดกาลนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาตัวรวบไปก็ได้นะครับเอาตัวอย่างนี้ไปเลยนะเอามอไปไปนะครับเอาซิงชิวไปนะครับเพื่อเป็นสองน้ำใช้ในการทำลายโล่ครับเออด่านแรกด่านสองมันอาจจะมีประโยชน์ไม่มากสำหรับสองน้ำนะครับแต่ว่าด่านที่สามเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากๆนะครับเราเอาไปอย่างนี้เลยนะครับลำพัง damage Hyper Bloom มันค่อนข้างไวมันถ้ามันฆ่าไวได้เนี่ยยังไงมันก็จบด่านสามได้ทันนะครับครึ่งล่างเราก็หาทีมอะไรที่มันเร็วมันแรงหน่อยก็ได้ครับจะเอาในช่วงเนชั่นชายเนชั่นอะไรไปก็ได้นะเออแล้วแต่ใครจะมีครับใครมีจงลี่มันก็ง่ายเนาะครึ่งล่างจะทำเวลาหนึ่งนาทีเนี่ยมันก็หลายทีมมันเล่นได้อยู่แล้วนะครับหรือใครแบบมี Hyper Bloom ก็ Hyper Bloom ไปอีกทีมนึงก็ได้นะครับ เออไม่ไม่ว่ากันไม่ว่ากันแบบนี้ก็ได้นะครับ ทีมนี้เนี่ยเดี๋ยว gameplay เต็มเดี๋ยวเราจะลงคลิปให้อีกทีนึงเนาะเดี๋ยวจะลงคลิปทีเอ่อ gameplay เต็มทุกทีมให้เลยนะครับแต่เดี๋ยวในคลิปนี้เราก็จะอธิบายเป็นเฉพาะด่านๆก่อนนี้ให้ดูเฉพาะด่านสามเลยนะเอออันนี้ก็คือเวลาเราเล่นเราก็ประมาณแบบนี้ครับวางวงทิ้งไว้แล้วก็ตัวไหนมันอยู่นอกวงเราก็เอาตัว Ayato เข้าไปปาดครับเออเพื่อข้างในเห็นไหมมันโดนสายฟ้าโดนไฟมันก็ overload มันก็เอ่อไฟฟ้าช็อต chain กันมันก็จะตายอยู่แล้วนะครับทุกคนครับเออเพราะว่าไอตัววงอ่ะมันแปะน้ำได้นะครับเออเสร็จแล้วเวลามันมีสายฟ้าเข้าไปอ่ะสายฟ้ามันจะ chain เข้าหากันเองนะครับส่วนไอตัวอื่นเนี่ยเราก็เห็นไหมเราก็ Hyper Bloom ยัดเข้าไปแบบนี้ครับ เออมันก็อย่ารัวๆรัวๆเข้าไปมันก็ตายไปละสองตัวนะครับนี่เผลอกด ulti ไปไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเออเลี้ยงเลี้ยงไว้ถ้าฆ่าสมุไรสองตัวพร้อมกันได้มันก็ง่ายอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วก็รอมันเดินเข้ามาหากันจังหวะเนี้ยต้องจำไว้ว่าเราต้องดันไอตัว mage เนี่ยเข้าไปหากันให้ได้นะครับจะเอาซิงคิวยืนชาร์จตีหรือจะเอาไรเดนปาดจะทำยังไงก็ได้ครับจริงๆแล้วคือถ้าเป็นตัวดาบอะมันยืนชาร์จตีชาร์จตีมันถอยไปหากันได้นะแต่ว่าก็ต้องมีตัว heal ที่ทำให้ตัวดาบมันชาร์จตีได้นะครับนี่พี่ก็พยายามเอาไรเดนปาดเข้าไปหากันนะครับอย่างเงี้ยเดี๋ยวทุกคนนะให้มันมาอยู่ชิดๆกันครับเออ เพราะว่าเดี๋ยวจังหวะทำลายโล่ Ayato มันสามารถปาดทีละสองตัวได้ทุกคน แล้วมันจะทำลายโล่ได้ไวนะครับ ถ้าเราแพ็คไม่ได้แต่เราไปฆ่ามันไวแต่ตอนทำลายโล่เราช้ามันก็ช้าอยู่ดีนะเออหัวใจหลักคือตอนทำลายโล่นะครับเนี่ยแบบเนี้ยพอมันล้มมาอยู่ด้วยกันละปุ๊บพี่ก็เอายืนปาดเห็นไหมมันจะโดนสองตัวทุกคนมันจะโดนสองตัวแล้วโล่เดี๋ยวมันก็จะหายไปได้นะครับอ่า แต่ว่า Ayato มันอาจจะแบบทำลายโล่ได้เกรดน้อยนิดนึงนะครับเราต้องเอาตัวน้ำอีกตัวหนึ่งที่ทำลายโล่เกรดดีๆมาช่วยนะครับเนี่ยเวลาเรากด ulti ไปปุ๊บมันก็จะมี ulti ช่วยทำลายโล่ทุกคนแล้วก็ไปยืนตรงกลางเลยแล้วก็ปาดเลยเรียบร้อยครับ เราก็จะทำเวลาภายในสองนาทีได้เนาะมีเวลาเหลือสิบวิยี่สิบวิก็ว่ากันไปแล้วแต่ฝีมือนะครับอันนี้ก็คือ Ayato กับไรเดนอ่าถ้าใครมีหมอไปมีนาฮีดะมีตัวของเหยาเย่าอะไรเงี้ยมันก็ยังพอเล่น Hyper Bloom ได้ตัวเอกพืชอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่ามันมีหมอไปมันง่ายมันก็มีตัวฮิวเนาะ แต่ถ้าใครไม่มีหมอไปนะครับหรือว่าเราจะเอาหมอไปไปแบกล่างอะไรเงี้ยเราจำเป็นต้องเอา Hyper Bloom ไปล่างเพราะเราไม่มีทีมเล่นแล้วนะครับเออเดี๋ยวอย่างยกตัวอย่างเนาะพี่ก็ล็อกตัวไว้ก่อนนะครับ Hyper Bloom เขาจะไปล่างกันนะครับแบบนี้นะครับเออเนี่ยน้ำไปล่างหมดเลยนะเออ เสร็จแล้วข้างบนเราจะเล่นยังไงนะครับสำหรับคนที่มี Ayato แล้วก็เปิดไรเดนมามันก็ง่ายทุกคนเราจะเล่นไรเดนแบบไม่มี damage เลยก็ได้นะพี่บอกเลยว่าเล่นไรเดน อี เอ็ม ล้วนคุณก็ผ่าน Spiral Abyss ได้สบายทุกคนเพราะว่าช็อตไฟฟ้าวิละหมื่นอ่ะเออมันจะทำไมมันจะผ่านไม่ได้อ่ะ เราก็ยัด Ayato เข้าไปนะครับยัดไรเดนเข้าไปนะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็เอาตัวรวบไปตัวหนึ่งนะครับพี่ก็จัดตัวรวบไปเสร็จแล้วเราก็มีตัวฮิวตัวหนึ่งอันนี้แนะนำว่าเป็นบาบาร่านะอืม อันนี้ต้องใช้บาบาร่าแล้วนะครับเพราะว่า หนึ่งคือบาบาร่าฮิลได้แรงดีจัดนะครับครึ่งบนบาบาร่าดีมากเพราะว่ากด ulti ทีเดียวเต็มทั้งทีมแล้วก็เล่นต่อได้เลยนะครับสองคือบาบาร่าทำลายโล่ได้ไวนะครับเออเวลาเจอไอตัว mage ไฟเนี่ยบาบาร่าจะทำลายโล่ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเอาบาบาร่าไปมันได้เปรียบนะครับไม่จำเป็นต้องเอาเย่หลงเย่หลานอะไรขึ้นมาข้างบนมาช่วย Ayato นะพี่ลองดูแล้วจริงๆแล้วเย่หลานเนี่ย ครึ่งบนไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับเออเพราะว่าเย่หลานมันเก่งกับมอนเดี่ยวแต่พอมันเจอมอนหมู่หมู่เนี่ยมันไม่ได้จะทำลายมอนหมู่ได้เร็วครับอืมเราอาศัยไฟฟ้า chain มอนหมู่อย่างเงี้ยมันก็ได้เปรียบกว่านะเออเราเล่น switch play เล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เล่นง่ายกว่าครับเอาเย่หลานไปล่างดีกว่าไปตีบอสมันจะง่ายกว่ามาดูด่านแรกหน่อยนะครับด่านแรกที่ค่อนข้างจะมีปัญหาพี่บอกเลยมาถึงเราก็เอาบาบาร่าแปะปุ๊บ ulti อะไรได้ก็ ulti ไปก่อนนะครับเออเสร็จแล้วก็เอา Ayato มากด ulti แล้วก็ปาดเลยนะครับ เนี่ยสังเกตว่า Ayato ก็ปาดไปครับเออปาดไปปาดไป เสร็จแล้วมันจะมีตัวของไฟฟ้านะครับ chain การหมาสองตัวแล้วเวลามันโดนไฟฟ้าช็อตเห็นไหมมันจะเต้นอ่ะ เออเวลามันโดนไฟฟ้าช็อตมันจะเต้นเต้นเต้นมันจะไม่ค่อยเดินไปไหนครับโดนครับมันก็จะมีโอกาสให้เราได้ตีง่ายนิดนึงเออเห็นไหม Ayato ก็ตีทีละ แปดพัน นะครับ Ayato ตัวนี้ไม่ได้ตีเป็นหมื่นนะเพราะว่า ไม่ได้แบบมาทีม full buff อะไรมากมายนะครับมาแค่ไฟฟ้าช็อตอย่างเดียวนะครับ อ่านี่ก็กด ulti คาซึฮะไปนะครับเอาบาบาร่ามาฮิวนะครับทุกคนครับเพราะว่าหมามันดูดเลือดเดี๋ยวมันพลาดได้แล้วก็เอา Ayato ปาดต่อนะครับเห็นไหมเนี่ยพอปาดปาดปาดเข้าไปแล้วนะครับดูดเข้ามารวมกันอันนี้มีคาซึฮะ buff มันเลยเป็นหมื่นนะครับแล้วก็เอาไรเดนปาดนะทุกคนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกางโล่ทุกคนเนี่ยอีตัวอิลินัสมันจะกางโล่เราพยายามหาตัวอะไรที่มากด ulti ทำลายโล่มันหน่อยนะครับถ้ามันแบบปล่อยจรวดใส่เราได้มันตายยกทีมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีบาบาร่ามา มีตัวแบบที่สามารถทำลายโล่อีลินัสได้ง่ายมามันจะง่ายทุกคน อันตรายจะมีตรงนี้แหละตรงอีลินัสนะครับเนี่ยมันปล่อยจรวดออกมาละเนี่ย เห็นไหมเออ Ayato มันก็จะใกล้ตายครับจังหวะเนี้ยเราต้องมีบาบาร่ามาฮิวแล้วมันก็จะเล่นต่อได้สบายเพราะบาบาร่ามันกด ulti ทีเดียวแล้วมันเต็มทั้งทีมแล้วมันก็กางโล่แล้วก็ ทำลายโล่ตัว mage ได้ง่ายๆด้วยนะครับเออแล้วก็เอา Ayato ปาดนะครับเนี่ยเห็นไหม ปาดปาดปาดไปนะครับอ่ะ Ayato จะตายอีกแล้วนะครับ Ayato จะตายอีกแล้วแล้วก็เอาคาซึฮะมาโดดข้ามไปหนึ่งตัวกด ulti ไปหนึ่งตัวนะครับเนี่ยตัวนี้มันกางโล่แล้วนะมันกางโล่แล้วนะครับเราเอาบาบาร่ามาเห็นไหมบาบาร่ายืนแล้วก็แปะน้ำใส่มันนะครับเออแปะน้ำใส่มัน แล้วมันก็จะ โล่แตกตายไปนะครับเดี๋ยวขอข้ามมาให้ดูด่านสามเลยนะเดี๋ยวคลิปเต็มค่อยไปดูทีหลังนะครับอ่ามาถึงปุ๊บพี่ก็เปิดสายฟ้านะครับพี่ก็กด ulti Ayato วางวงไว้ก่อนนะเหมือนเดิมครับทุกคนครับหลักการคือวางวงไว้แล้วก็พยายามให้มอนมันโดนอยู่ในวงอ่ะมันจะได้ chain สายฟ้าใส่กันเองครับทุกคนครับเนี่ยเออพอมันเข้าไปในวงแล้วเดี๋ยวมันก็ตายครับเนี่ยกระโดดกระโดดไปเดี๋ยวมันก็ตายแล้วครับแล้วก็เอา Ayato มาปาดปาดพยายามให้มันตายพร้อมกันสองตัวนะอันเนี้ยอันนี้ต้องเลี้ยงหน่อยนะครับมันไม่รุนแรงเหมือนไฮเปอร์บูมนะเพราะฉะนั้นตัวไหนที่เลือดไม่เต็มนะครับเลือดมันใกล้จะตายต้องระวังอย่าไปตีโดนมันนะครับนี่พี่พยายามจะแบบ เลือกที่จะมาตีตัวซามูไรตัวนี้นะครับ เสียเวลานิดนึงไม่เป็นไรนะทุกคนนะ เสียเวลาไปไม่เป็นไร ดีกว่ามันตายพร้อมกันไม่ได้ครับ ถ้าตายพร้อมกันไม่ได้เราจะเสีย ยี่สิบ วิมันจะช้ากว่า เออ เพราะว่าพอมันมันได้โล่แล้วมันจะแบบกระเฮี้ยนกระหือรือมันจะกระโดดไปกระโดดมาแล้วโคตรจะเสียเวลานะครับ อ่าจังหวะนี้พี่เอาคาซึฮะมาดูดเข้าหากันก่อนนะครับ อย่างเหมือนเดิมครับทำยังไงก็ได้ให้มันตัวติดกันให้ได้ก่อนครับ กด ulti Ayato วางวงไว้นะทุกคนนะ เสร็จแล้วก็ปาดครับ เห็นไหมมันจะโดนสองตัวนะครับ มันก็จะง่ายครับแล้วก็ล่วงไปเลย อันเนี้ยไว เพราะว่าทำ damage ได้ดีนะครับ เสร็จแล้วก็ มันแตกออกจากกันไปนะครับ เออ จังหวะมันล้มมันแตกออกจากกันไปนิดนึงนี่ก็ ทำลายไข่นะครับ แล้วก็ให้มันล่วงไปทางเดียวกันนะครับ อันนี้ต้องดูหน่อยนะครับทุกคนครับ พยายามให้มันล่วงไปทางเดียวกันนิดนึงนะครับ อันนี้พลาดแล้วนะ ถ้าห่างกันแบบเนี้ย อันนี้คือพลาดละ เพราะว่ายืนห่างกันประมาณสองเมตรนะครับ skill Ayato มันจะไม่ถึงครับ เออ อันนี้ก็จะทำลายโล่ช้าละ แล้วก็ปาดไปทีละตัวก็ได้ครับ แต่โชคดีที่ว่ามันข้ามมาไว มันก็เลยอ่ะพอได้นะ มันก็เลยพอได้ อันนี้พี่ก็จะค่อยๆทำลายโล่ไปนะครับ เอาบาบาร่า เน้นใช้บาบาร่านะ เพราะบาบาร่ามันทำลายโล่ได้ไวกว่า เออ เนี่ย แล้วก็ปาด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  เดินชนไปก็เรียบร้อยครับ แต่จริงๆเนี่ย ทุกคนถามว่ามี Ayato แล้วเปิดไรเดนดีไหมครับนะครับ พี่บอกว่าไรเดนน่ะมันดีนะครับ ยังไงก็ควรเปิดนะ เออ ต่อให้เราไม่เอาไปกับ Ayato เราก็เอาไปอีกทีมหนึ่งได้ครับ แยกไปอีกทีมหนึ่งเพราะไรเดนมันเก่งมากนะ เพราะฉะนั้นพี่จะสามารถเล่นไรเดนอย่างเงี้ย นะครับ Hyper Bloom ครึ่งล่างแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะไวกว่าเดิมอีกเพราะว่า ไรเดน มันเลเวลเก้าสิบแต่ว่าคุกกี้ชิโนบุมันเลเวลแปดสิบเพราะฉะนั้นมันก็เร็วกว่าอยู่แล้วนะครับ เออ ง่ายๆเลยแล้วไรเดนเนี่ยมันยืนมันยืน ulti ปาดได้นะครับ มัน Hyper Bloom เสี้ยววิได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไวครึ่งล่างเพราะเรามีหมอไปอยู่แล้วเนาะ อ่าครึ่งบนเนี่ยทีเนี้ยไม่มีไรเดนเราเล่นอะไรนะครับ พี่ก็บอกว่าเล่นสายฟ้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่เหมาะสมที่จะเล่นกับ Ayato ได้จะต้องเป็น sup ดี พี เอส สายฟ้านะครับ เช่นคุกกี้ชิโนบุนะครับ แต่ว่าเนี่ยไม่ค่อยได้ damage แต่อย่างน้อยถ้าเป็น อี เอ็ม ล้วนน่ะก็พอได้นะ อี เอ็ม ล้วนพอได้นะครับ เออ แต่ต้องเป็นสาย อี เอ็ม ล้วนนะไม่ใช่สาย heal นะ ตัวที่สองก็คือเป่ยโถนะครับ เป่ยโถเล่นได้นะครับ เล่นคู่กับ Ayato ได้ ตัวที่สามนะครับ ก็จะเป็นตัวของฟิตนะครับ ฟิตเนี่ยเวลา Ayato ตีนะครับ มันจะเป็น normal attack มันจะช่วยให้เวลาใครที่มีฟิต ซี หก นะ มันจะปล่อยสแปมสายฟ้าเข้าไปเพิ่ม combo ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีพิเศษนะครับสำหรับใครที่มีฟิต ซี หก นะ แล้วเล่นคู่กับ Ayato นะครับ มันก็จะจิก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 ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือฟิตเขาไม่ได้ปั้นไว้นะ ของเราเนี่ยเราก็มียาเอะครับ เออ พอเป็นยาเอะแล้วก็ง่ายหน่อย เพราะยาเอะก็มี damage ด้วยนะครับ Ayato ก็มี damage ด้วยนะครับ แล้วก็ก็มีตัวรวบตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็บาบาร่าเหมือนเดิมนะครับ Spiral Abyss รอบนี้มีบาบาร่าเท่ากับชีวิตสบายนะครับ เคยบอกไปหลายหลายหลายดีละ นี่คือเลเวลแค่แปดสิบนะ แต่ บาบาร่าก็คือบาบาร่าครับมีบาบาร่าเท่ากับชีวิตสบายนะ อ่ะมาดูด่านแรกกันก่อนเลยนะครับเออเหมือนเดิมนะครับมาถึงก็บาบาร่าเปิดโล่ก่อนแล้วก็เอาคาซึฮะกระโดดกระโดดมันจะเป็นการทำลายโล่มอนไปด้วยนะครับวางเสาเสร็จนะครับ เอา Ayato วางวงนะครับทีนี้ก็ตีครับตีไม่ถึงครับแล้วก็เดินเข้าเดินออกมานิดนึงอ่ะเสร็จแล้วก็มาปาดครับ ปาดปาดปาดเข้าไปล่วงครับทุกคนครับและจังหวะนี้กระโดดหนึ่งทีแล้วก็ เอาฟ้ามาผ่าเลยนะครับโดนเข้าไปครับเต็มเต็มนะครับ ไม่เต็มครับเพราะว่า skill ดันหมดก่อนไม่เป็นไรครับ เล่นพลาดก็แย่นิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับเออยังไงมันก็ไวทีมันเก่งเนี่ยเสร็จแล้วก็เอา Ayato มาปาดปาดปาดนะครับเออเนี่ยเห็นไหมพอมันโดนสายฟ้าปุ๊บมันจะงึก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 แล้วเราก็กดคาซึฮะไปครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมวางสายฟ้าด้วยนะอันนี้กด Ayato กด ulti วางวงไว้นะครับแล้วก็วางสายฟ้านะครับแล้วก็ Ayato มาตีนะครับเสร็จแล้วมันก็จะตายครับพอมันตายปุ๊บก็เอาคาซึฮะมารวบนะครับ ใช้วิธีดูดเต็มแรงเลยนะทำให้มันเข้ามาหากันให้ได้นะครับแล้วก็เอาบาบาร่ามาแปะน้ำนะครับเตรียมตัวนะครับจังหวะนี้วางสายฟ้าไว้นะครับเนี่ยมันกลางโล่แล้วนะครับพอมันกลางโล่แล้วกด ulti รัวๆครับทุกคนครับเออ ตีนะครับแล้วก็เอา ulti ยาเอะมากดครับเนี่ย หนึ่งคือเรากด ulti เราก็ปลอดภัยหายห่วงจากการโดนยิงด้วยจรวดด้วยนะครับเพราะว่าจรวดสองตัวยิงพร้อมกันมันโดนทีเดียวตายนะทุกคนนะเออ พอเรากด ulti ยัดเข้าไปเนี่ยเราก็ปลอดภัยอย่างที่สองคือ ulti หลายๆตัวมันแปะน้ำแปะสายฟ้าได้มันก็ทำลายโล่อิลินัสได้เวลาเรากด ulti เสร็จ มันก็จะออกโล่พอดีครับ ก็จะได้เปรียบตรงนี้เห็นไหมมันก็จะผ่านได้ง่ายๆนะครับเออมีบาบาร่า ulti ไปเลยนะครับทุกคนครับฮิวไปนะก็เหลือแค่เซลอิลินัสนะครับแล้วก็ บ้าเฮ้ยเพิ่งจะฮิวไปนะเอาบาบาร่ากลับมาฮิวครับยืนฮิวยืนฮิวไปก่อนนะ ส่วนด่านสุดท้ายนะครับด่านสุดท้ายเนี่ย เราก็เปิดสายฟ้าก่อนทุกคนเปิดสายฟ้าก่อนพยายามอย่าให้ไอตัวปืนมันกระโดดหนีกันนะครับเนี่ยยืนอยู่เงี้ยให้มันอยู่ในแนวเดียวกันครับเสร็จแล้วก็เอาคาซึฮะมาดูดรวบนะครับ รวบมันไว้นะครับทุกคนครับแล้วก็เอาฟ้าผ่าเลย เออเห็นไหมพอเรากางโล่บาบาร่าแล้วเอาคาซึฮะกระโดดมันจะกระจายน้ำด้วยมันก็เลยจะทำให้มอนติดสายฟ้าไปด้วยนะครับแล้วก็เอาตัว Ayato ปาดให้ตายพร้อมกันนะ อย่าลืมนะครับว่ายังไงก็ต้องให้ตายพร้อมกันให้ได้นะ อย่าเน้นแรงนะครับอย่าเน้นแรงเออยี่สิบแปดวิเลี้ยงไว้ก่อนนะครับเลี้ยงไว้ก่อนเอาแล้วครับทุกคนครับตัวหนึ่งมันรอดครับมันรอดจังหวะนี้สายฟ้าตีให้ทันครับ ทันไหมครับอ่าทันครับทันแล้วก็ไปต่อครับไปต่ออันนี้กดผิดครับจริงๆจะกดยาเอะแล้วมันเบอร์หนึ่งครับสลับออกมานิดนึงนะครับแล้วก็แปะแปะล่อมันเข้ามาหากันก่อนนะจังหวะนี้ต้องล่อเข้าเข้ามาหากันก่อนเสร็จแล้วก็โดดรวบนะครับ ถ้ามันไม่เดินเข้ามาหากันเลยอ่ะคาซึฮะมันดูดไม่ถึงทุกคน มันจะเป็นต้องเสียเวลานิดนึงครับให้มันอยู่ใกล้กันที่สุดมันจะดีที่สุดครับเออสายฟ้ายาเอะมันก็ตีโดนได้สองตัวด้วย อ่ะเสร็จแล้วเราก็กด ulti นะครับ มาถึงก็กระโดดหนึ่งทีเสร็จแล้วก็ปาดให้มันตายพร้อมกันสองตัวนะครับ มันจะได้ล่วงไปทางเดียวกันแบบนี้นะครับกด ulti คาซึฮะเลยนะครับ มันจะช่วยทำลายโล่ได้นะครับ จังหวะนี้เรามีโล่บาบาร่านะเราก็ไปยืนใกล้ๆนิดนึงนะครับเออเสร็จแล้วก็ทำลายไข่นะครับแล้วให้มันล้มไปทางเดียวกันนะเนี่ยเออเวลาทำลายไข่ก็ยืนเล็งๆหน่อยให้มันล้มไปทางเดียวกันครับเสร็จแล้วครับอันนี้ดีมากอยู่ใกล้กันมากทุกคน อ่ากางโล่บาบาร่าแล้วยืนยัดตรงกลางนะครับกระโดดคาซึฮะหนึ่งทีนะครับเสร็จแล้วเอา Ayato ยืนยัดตีใกล้ๆเลยนะครับเออเนี่ยมันจะตีโดนสองตัวเลยนะทุกคนนะสายฟ้าก็จะโดนสองตัวเหมือนกันครับแล้วโล่ก็จะแตกได้สบายครับ ส่วนไรเดนเมื่อกี้เราก็เอาไปเล่นทีมล่างเนาะไรเดน Hyper Bloom นะครับมีคลิปเยอะมากนะ เออก็ง่ายๆครับถ้าไม่เอามากับ Ayato ก็แยกไปอีกทีมหนึ่งได้นะครับเพราะฉะนั้นมี Ayato แล้วเปิดไรเดนดีนะครับเออแล้วส่วนเปิด Ayato ดีไหมก็คือดีครับถ้าใครมีเพชรเยอะนะมันเป็นตัว ดี พี เอส น้ำที่เล่นง่ายเล่นได้หลายสถานการณ์ครับเออบอกเลยว่า
一想起家乡的衣领风景绣画开始水来练就忍不住觉得有趣。
ถือว่าค่อนข้างดีนะแต่นี่บอกไว้ก่อนนะ
出门走走是不错。
ตัวที่ทุกคนเห็นคือลงมงนะครับลงมงตัว skill E แล้วนะครับก็เลยแบบพอบวกคาซึฮะไปนะครับคาซึฮะมี Freedom Swan นะครับแต่ว่าไม่ใช่คาซึฮะสาย buff บอกไว้ก่อนนะเออคาซึฮะเป็นคาซึฮะสาย damage นะครับไม่ทำ อี เอ็ม นะทำครินะครับเออเป็นคาซึฮะที่ไม่ทำ อี เอ็ม แต่ทำครินะ buff ได้ไม่สุดหรอกนะครับแต่ก็ตีเป็นหมื่นอ่ะเออ Ayato ก็ตีเป็นหมื่นอยู่ดีนะครับแล้วมันมีสายฟ้าจากไรเดนด้วยนะครับพอมันมีสายฟ้าจากไรเดนมันก็ได้ damage เสริมอีกวิละหมื่นอีกนะครับมันก็มันก็ผ่านได้นะครับเพราะว่ามันเป็น damage ที่โดนทีละหลายตัวเนาะ อ่ะอันนี้ก็เป็นทีม Ayato แนะนำนะครับสำหรับการผ่าน Spiral Abyss รอบนี้แล้วก็หลายๆรอบที่ผ่านมาส่วนใหญ่เราก็จะใช้ Ayato ในกรณีที่เราจำเป็นต้องใช้ ดี พี เอส น้ำประมาณแบบนี้แหละนะครับทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า